นี่ หลังที่สามบ่ จวด
อู้ได้สองเหมือนกันค่ะ
สองครับ
อู้
หกอู้ตัวใหญ่ครับ
คักหลายแม็ก
โอ้ยดงเดงดงเดงเลย
แม็ก
แต่ว่าได้ยามนี่เก้า มองนี่บ่เคยผ่านแล้วมาใส่ไว้ละโอ้ยกูว่าแล้ว
โอ้ ย โอ้ยมาโพดแท้นี่แต่บักใหญ่ๆ
นี่ครับของไงของไง
อุ้ยงูกะมีได้เฮ้ย
ฮะ
งูกะมีนี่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 
ได้เยอะหลายตัวอยู่ครับได้งูน้ำ งูก็มีครับเฮ้ยโผล่หัวแบบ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 อยู่
อ่ะ
เอา สวัสดีครับ ยามเย็นลำหอดบอกแล้วหมุนเข้ามายาก หาน้ำในเด้อ
มาเร็วๆ
หลังแรก บอกที่มันได้หลายๆตัวเนาะตอนนั้น ใส่ซ้ำอีกเบิ่งมันนี่ได้อยู่บ่
ได้หนึ่งโอ้ยสองแต้มว้าวแม่
สาม
เฮ้ยเอาตัวนี้คือหัวขาดสันเฮ้ย
งู
งูเฮ้ยเกิดเป็นข่อยจับหัวมัน
ได้ได้เยี่ยสองตัวกับงูตัวหนึ่งครับ
กำลังว่าสิจับสูบลงไปหนึ่งว่าเอียน
ไป ยังได้อยู่ วันนี้มาชิบหลังนะครับ
ลงไปปะ
ไป ละ
ไม่กี่ตมเนาะ
ฮะ อันนี้แหละหลังที่สอง ทางขึ้นนี่แหละ หลังที่สองครับ มาในเด้อปู อึ๊บอื้
โอ
ม
อันนี้ได้สามอีหลี
ได้สามครับ
อันนี้ไม่ได้ว่าเล่น มันยุ่ง
ใส่ไปน้ำหอยนะครับน้ำหอยครับหลอกกันใช้หน้าคนเนี่ยแหละ โอ้ย ว่าได้มาถ่ายหลายมือแล้ว ฮะ มันไปยากครับแต่ละบ่องข้างว่านี่บ่องไปง่ายแน่อยู่เจ้ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปถ่าย นี่ หลังที่สามบ่ จวด
อู้ได้สองเหมือนกันค่ะ
สองครับ สองโหใครแน่อยู่บ่พลาดแต่มีใส่สมัครคุณนี่
เดี๋ยวด้วย
ไปหมุนก่อนครับหมุนปลา ไปครับไปต่อห้อง สามหลังแล้ว ไปยากเด้ ลบก็ยากครับ กล้องก็สิไล่ตาแน่จักหน่อยนะ มาจังซี่ ย่านลื่น ต่วมลงไปข้างล่าง
ที่จริงอะไปใส่ทุกมื้ออยู่แต่ว่ามันไปถ่ายบ่ได้เนาะ
แม่นแต่ทายบ่ได้
ถ่ายมันก็สิเบิ่งบ่ได้นะ
เออ หมุนป่าครับ คันบ่หมุนมันก็บ่ค่อยมีเด้เอียน หมองมันแปลนหมองดีๆนะ ครั้งที่ห้า สวบ
หนึ่งแต้มค่ะ
โอ้หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวใครแน่อยู่ใครแน่ก็พลาด เสียงรถผู้ใดเนาะ เฮ้ย โอ้รอดแล้วกู
เดี๋ยวให้เยี่ยม
แขนแล้ว
หลังที่ห้า
หลังที่ห้าครับ อึ๊บ
โอ้
โอ้ตัวว่าใหญ่ครับแต่
ได้สี่แต้มเนาะ
ใครแน่อยู่ นี่นี่ฟังทางนี้
หมอสิล่างไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ขามาทางไอ้นั่นครับ
โอ้
หกอู้ตัวใหญ่ครับ
คักไรแม็ก
โอ้ยลงเรียงลงเรียงเลย
แม่
นี่เขาขอ
อืม หนีเขาเบิ่ง อืม
โอ้ย คักคัก สุดยอดเลย
อืม คุณน่ะ
อืม
มาเอาไว้ดีเนาะ
อืม นี่หลังนึงนี่
นุ่ม
โอ้เขาหลังนนแล้ว อยู่ไอ้เบิ้งนี่ใช้ชามหลังครับใช้บ้องนี่ แล้วก็บ้องนี่ แล้วก็บ้องพูนครับมุมแจ๋พุ่น เท่าไหร่แล้วนี่ หกแล้วนี่หลังที่เจ็ด
ไม่ได้
โอ้ไปเข้าหลังพุ่นครับ บ่ได้บ่ได้ ปลากระเดิดบ่ แสดง มาตรงนี้ครับนี่ลงไปนี่ ขนาดของงูยุอยู่นั่น อ่ะ
นี่ค่ะ
คือบ่เห็น
ใช่อยู่หม่องใด
นั่นแหละนั่นน่ะของหยาขึ้นโอยุอยู่นั่นตอตอตีนนั่น
อยู่ไสตุบ
เออ
ฮะ
เรียบร้อยอีกแล้วครับ แมงเอ้ย
คันว่าไปน้ำน้ำฝนก็บ่ตกเนาะ
เออ
อะไร
อีกแล้ว
หลังนี้บ่เคยผ่านได้ใส่หนีนะ
โอ้เขามาใส่เบ็ดกบจี้ เขามาใส่เบ็ดกบเขามาใส่เบ็ดกบนี่
อ๋อมองนี่ไปไปทางลงนี่เนาะ
แมน
เพิ่นสิเห็นตุ้มแม่นบ่จ้ะว่า
แมน
เออ
แม่งเอ้ย
เอาแล้ว
นี่ ใส่เบ็ดกบได้นี่ ลักอีกแล้วลักได้ลักดี ตุ่มสามสิบหลังเหลือ มาถึงสิบสองหลังเหลือประเทศนี่ ข <laughs> นาดว่าบ่ค่อยโดนนี่นี่ เอ้ย ไปตัว เห็นตัวอยู่นั่นบ่
ฮะ
เห็นตัวอยู่นั่นบ่
เออ
แม่นครับ
นี่เนาะอัน
โอ้ยดำคือเลยเลยจะเก็ดเพิ่งอย่างนี่นั่นนี่
คันซื้อไปหน่อยนี่หนึ่งก็เสี่ยงถือหลักมันบ่จ้ะว่า
แม่น นี่นี่ไปทางนี้ก็ได้เออทางนั้นแหละเอ้า
ขนาดว่าเฮ็ดเองยังเซ็งเนาะ
แม่น เออ
ตุ่มสามสิบสี่สิบหลังยังบ่กี่หลังเลย
แม่น ตุ้มไม้ข่อยก็มีอยู่ตอนนี้ข่อยบ่ยังบ่กล้าเอาลงมาข่อยย้านน่ะนะ
เสียเนาะ
แม่น
มือไปใส่อยู่หอยกระโดนไปบักหลายหลัง
อืม เอาหมุนแล้วครับหมุนป้าเด้อ หลังสุดท้ายครับ หลังที่สิบแต่ว่าได้ยานนี่เก้า มองนี่บ่เคยผ่านแล้วมาใส่ไว้ละโอ้ยกูว่าแล้ว
โอ้ ย โอ้ยมาโพดแท้มีแต่บักใหญ่ๆ
นี่ครับของไงของไง
อุ้ยงูก็มีได้อเฮ้ย
ฮะ
งูก็มีนี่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 
ได้เยอะหลายตัวอยู่ครับได้งูน้ำ งูก็มีครับเฮ้ยโผล่หัวแบบแบบแบบอยู่
อ่ะ
เอา
มื้อนี้มาสิบหลัง
เนี่ย พลาด พลาดไปหลังหนึ่งครับเสียไปหลังหนึ่ง
อ่า
มองนั่น ใส่เบ็ดกบ
เงิด <laughs> เงิดหลาย
ไม่ไม่หากินกับมันยังไม่เอาของมูอยู่ หาหมานอยู่บ่แนวนี้ได้กบพอเครื่องตัวอยู่บ่
เอาก็สิได้ บ่ได้กบก็ได้เอี้ยนนั่นดิ
อืม งูหลายครับงูงู
เอาออก
โอ้เอียนเอียนไง
อย่าเต้นดองดองมาทางนี้เด้อบ่ย้านเด้งู
โอ้ตัวเป็นไงเลย น่าจะเกือบโลครับหลังนี้ โอ้ยเจ้ามาเบิ่งนี่
กุ้ง
กุ้งไงกุ้งดำเกลือเลย
อ่า
ได้ ห้าตัวครับหลังนี้ห้าตัวมีตัวงาม นี่ ตัวน้อย สามตัว ไล่มันหนีเนี่ยตี้
บ่นะ มันบ่กัดบ่แม่นบ่
อืม
เห็นจนสิ้นแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
ไปหาเจ้าแล้วเพื่อน เรียกตัวหนึ่งครับหลังนี้ อืม
คันว่าบ่ย้านติ
เนี่ยว่าประหยัดโดดย่องโดดวะ
<laughs>
หลังนี้ก็ได้หลายตัวครับสี่ ห้าตัว มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ กับตัวงามๆสองตัวตัวน้อยตัวหนึ่ง อืม
แต่อยู่ดอกซ้ำสองสามเนาะเพราะว่ามันหนักอยู่เด้ฉันว่า
อืม อันนี้อย่างงูอีกแล้ว
เอาหัวค่ะ นี่แหละตัวนี้ตุ่มหลังนี่แหละเขาว่าเขาเสียนึกว่าเอียนเขาว่าเขาจะเอามือมือจิ้มหัวมันออกไป
โอ้ยอารมณ์เสีย ตุ่มแห้งเหลือหน่อยอยู่ นี่แหละยังว่าบ่กล่าวตุ่มไม่มา ได้สองหลังนี่ครับ
ตุ่มสามสิบหลังยังอยู่จักหลังบันบ่แม่เก้าหลัง
สิบ
ฮะ
อยู่บ้านมันเป็นตุ่มพังอีกสามหลังยังอยู่สิบสอง
เออเห็นบ่
ยังอยู่สิบสองหลัง นี่ได้สามครับสวยอยู่ หลังนี้ตัวเดียวคอรอ
ขย้อนผู้เพิ่นสิซื้อตุ่มมาใส่เนาะเพิ่นแฮ่งสิอันนี้ขนาดว่าเราเฮ็ดเองเรายังเสียดาย
อืม หมาเย็นกับหมาอยู่ครับตุ่มคอย
มันรักกะมัน
หมาลักกับหมา นี่ครับ จวดได้อยู่หมายว่ามีอยู่ประมาณสองสองสองนี่มี สองโล จวดครับฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวเกียร์บ่แม่กับผมจวด